สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านนะครับท่านใดที่ อยากจะมีถุงมือดีๆไว้ใช้นะให้ฟังทางนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นถุงมือหุ้มยางหนาพิเศษงานประณีตนะครับ เขาเรียกว่าถุงมือรุ่น380นะฮะมีความยืดหยุ่นพิเศษเนื้อผ้าหนาทนทาน ยางดีนะครับยางหนามาก ท่านใดที่ นะครับ ตัดอ้อยตัด ขุดมันทำงานก่อสร้างปลูกกระบองเพชรปลูกแคคตัสล้อมรั้วลวดหนาม ขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างหรืองานซ่อมแซม DIY อะไรต่างๆในควรจะมีไว้นะครับ ควรจะมีไว้นะครับกันบาดกันหนาม นะครับใช้ใส่เกี่ยวข้าวได้นะครับ ตัดหญ้าได้ นะครับนี่นะฮะ โอเคนะฮะ ถุงมือ นะฮะอเนกประสงค์ถุงมือหุ้มยางรุ่น380ใช้ดีครับใช้ดี เนื้อผ้าดีมากๆเลยนะครับท่านโอเคนะฮะ สนใจก็ติดต่อมาได้ครับ สวัสดีครับ ครับขออนุญาตจะส่งถุงมือหุ้มยางรุ่น380นะครับใช้ดีที่สุดในตลาดตอนนี้นะครับ ทนถึกบึกบึนมากนะครับหุ้มยางหนาพิเศษนะครับ ผ้ายืดหยุ่นเป็นพิเศษนะครับทนมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัดอ้อยขุดมันทำงานก่อสร้างขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ทำงานซ่อมแซมอะไรต่างๆนะครับหรือแม้แต่จับลวดหนาม นะจับกระบองเพชรนะครับ ปลูกผักนะครับปลูกข้าวเกี่ยวข้าวได้หมดนะครับตัวนี้นะฮะลองดูนะครับเราขายส่งนะครับราคาถูกเป็นพิเศษนะครับ นอกจากนี้นะครับเราก็มีตัวฟังก์ชันเสริมเป็นพิเศษนะครับก็คือเป็นเล็บ นะครับเป็นเล็บขุดดินนะครับเป็นเล็บขุดดินก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ4เล็บเลยนะฮะ4เล็บเลย4นิ้วเลยนะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็ขุด นะเวลาจะขุดดินปลูกผักก็สามารถที่จะทำได้เลยนะฮะโอเคนะครับ ติดต่อกันมาได้นะครับโอเคครับ